ครับพี่น้องครับในมหอดไอ อีกต้นชมพู่ พี่น้องมากินนี่เด้อเนี่ยบ่แม่นว่าโพดเด้สังเกตว่าไงมันหล่น คือบ่มีผู้กินเนี่ยนะครับแต่ว่ารสชาติหวานกรอบ แต่พี่น้องสังเกตว่าทั้งต้นครับทั้งต้น ส่องเข้าไปทางในครับ หลายหลายเกินคือมันบ่มีคนสิมากินเนี่ยนะครับ ว้าว ผมก็ว่าได้เคยขึ้นมาแล้วสังเกตบางคน มันสิทิ่มเบิดจากทั้งเรื่องพุ่น ครับที่ทั้งที่ยังเป็น ปุ่มเป็นงอนอยู่ นี่ ใช่ทั้ง คนครับ ลุกซุกเต็มไปเลยครับพี่น้องครับ ก็ยังมีแต่สิโลนฉิมครับแต่ว่ารสหวานกรอบเนี่ย ของธรรมชาติล้วนๆบ่ได้ปรุงแต่งหยังครับขึ้นมาเดี๋ยวบ่ได้ใส่หยังคือธรรมชาติโดยตรง พี่น้องครับ ผู้หมากบอกชมพู่ครับ
เอาเก็บ
บ่ผิดพลาดตรงนี้
เอาเก็บ เอาถุง
แซ่บพี่ดีเลยพ้นโมเล่นเนี่ย
ปุ๋ยมาใส่
ต้นพุ่นก็ว่าต้นพุ่นครับผู้ชมมัน
คุณ
นี่ อันนี้คือเรียงของ
บ่อึดบ่อยาก
มันอุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์ เจ้าน้อยจะเสียภาพไปเบิ่งหลายๆอย่างทั้งในคุณ แล้วก็ ช่วงค่ากลับเลย สิพาไปสอนห่วง ว้าว เจ้าหกห่วงพี่ไข่นี่ สอนว่ามันโอ้โหเดี๋ยวก็เจ้าในเทศขึ้น ห่วงกบ เจ้าในเทศขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้สิพา ลูก มาเบิ่งหมักชมพู่ ครับ เดี๋ยวจะไหนจังเขาจังสีเอาไปเวิร์ดนะ พวกนี้ครับกับสิล้นถิ่มซื่อๆเลยครับพี่น้องครับอันนี้คือความ อุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเด้อฝากไว้สำหรับพี่น้องผู้ชมอยากแวะมาหาใหญ่หนังยานก็มาสิพามาเที่ยวพามากินครับฝากไว้สนิทพี่น้องครับ พี่น้องครับ แดงถั่วดินครับอันนี้มา ชมพู่ นะครับชมพู่ที่มันสุกเลยมันโลนนะครับกินบ่ทัน แต่เบิ้งผีสุดท้ายเอาผีนะครับผี นะครับถ้าพี่น้องไปเบิ้งกันครับว่าผู้ใดอยากมา <laughs> สิพาไปกิน <laughs> ซุ้มยายไม่ยายด่วนเลยนะโอ้ยกินนี่ อันนี้กำลังสูงง้อมครับสูงง้อมเต็มต้นมี2-3 ต้นครับพี่น้อง ก็เอาไปนี่จักเสียไปจังไหนเนี่ย มีแต่ว่าหนังเบิ้งซื่อๆนี่แหละ หลายๆนะ บ่มีหมากแม่งกันเลยครับ ท้ายตรงหม่องนี่ไม่หมากแม่งหมากนั้นอันนี้ไม่หมากใส่เกลือฝน ล่าง ตกมาล่างสะอาดสะอาดบ่มีสารพิษอย่างจังแนว นะครับอันนี้คือ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ อันนี้หมากเองของหมากเอาโคโลโด แต่มันบ่เป็นหมาก <coughs> เดี๋ยวเจ้าเราสิพายลงหมากอันนั้น หมากข้างในเป็นหลายแนวอยู่ อันนี้เพราะว่า คือมันหล่นหรือจะมันสุกแล้วจะเสียไปให้ผู้ใดกินมันกินบ่ทันนะ เลยเอาไปพี่น้องมึงซื่อๆเด้อ ตุ้มยายดวนอยากบ่มาเอาเด้อยายดวน ฝากอยากให้แม่ ก็ไม่ต่อยให้แม่ก็ไม่ต่อย มีเวลามาหยาบเนี่ยเด้อ ถึงว่ามาเที่ยว ช่วงระยะขันบ่มากคือบ่ยากช่วงระยะธุระอยู่บ่ยุ่งนะ เรียนเชิญเดินไปต่อยเด้อกับพ่อใหญ่ล่ะมา ยามจึงเถื่อนเนี่ย เอาสิพามาหาลิ้นลงเดินป่า ตามภาษาของคนอยู่กับ ไร่กับสวนครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่บางคนงานเลย เด้อ หัว เขียดใช้คำหัวหมดแอเลยครับ พี่น้องที่เสียผมหรือว่าเสียกันแล้วแต่อันนี้เกิดขึ้นด้วยอะไรเรื่องจริงๆนะ โอ้ยอยากให้แม่ป้อมมาเห็น เนี่ย หวก คือหมกมันสิแซ่บเป็นตะไนเลยกับหมกกันหวก เจ็ดว่าค่ำเจ็ดว่าแอเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนเอาอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวครึ่งทางสีคน
<laughs> นี่ขนาดสอนบอลพ่อสองว่าเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ หัวกึ่งก็มี
หัวกบตัวนี้
หัวกบก็มี นี่ เวลาเขาไปหมกเนี่ยมันบ่ได้เห็นอย่างเขาไป ใส่น้ำร้อนแหละแต่ใส่แล้วก็หมกเลยครับ เป็นอันนี้คือหวกธรรมชาติ <laughs> พี่น้องครับเบิ่งเอาครับสั่นลงมาเลยเนี่ยไอ้ผิดไอ้สั่นลงมา นั่นนะ เอาวัน กูมาดูลูก กูเสร็จแล้ว นี่ครับนี่คือหวกบักแขหวกเขียดขาค่ำ แล้วก็หวกกบ แล้วก็หวกอึ้ง นี่ต้องการเนี่ยหวกกบเป็นตัวใหญ่แล้วครับ
หัวกบก็สิเป็นขา
เป็นขาแล้วปูมี สอนบาทเดียวครับ อิ่มหมดสามเฮียนหมดแล้ว อันนี้คือ คือแบบหวกธรรมศาสตร์ดีๆครับท่านผู้ชมครับมันอุดมสมบูรณ์เนี่ย อันนี้เพิ่งจะว่าแก้จากหันมาหนีซื่อๆอยากให้พี่น้องสู้ผู้ซุ่มบ่ฮ้อน มีหวกกินนะมาจับพี่น้องคิด อยากกินมาเที่ยวครับบ้านนี้กับย่านกับเชิญเด้อ หากินของป่าครับมา นี่ สอนบาทเดียว
เอาน้ำใส่ข้างล่าง
ตั้งก่อน นี่ วิธีการทำมาหากินของพี่น้องครับเขาต้องซื้อเขาต้องเอาย่อน้ำใส่ไหมล่ะมันเอาตัว ว้าว สอนบาทเดียว บาทเดียวเลยลองก็ เอาในคลิปที่หนึ่งคลิปที่หนึ่ง ให้พี่น้องครับเอานี่ให้คลิปที่หนึ่งได้ต่อไปเบิ่งคลิปที่สองแป๊บหนึ่ง
แล้วบอกไอ้ตอนมาจะผลเอามาผีคนละผู้อาผู้เต็มอยู่มันไม่นอนอยู่
ไปไป อะไรแบบคาโลที่ดี
มีคนเห็นมันลงก่อน เอามันลงไปอย่างเดียว
ลงแล้วหมา
ทางมันเถอะโอ๊ย
ชีวิตนี้มีแต่หมานำตัวหนึ่ง คนบนหัวมันไปสอนไม่ครับ ที่จะสอนมาไกลๆหลายมันลากหัว
นี่ไปว่าไม่ไป
ถึงจะลองไปใช้หน่อยนะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวสอนไปดีไปดีล่ะ ว้าว ปีนั้นมาสอนอยู่นี่เนาะ สอนอยู่นี่มันช่วงระยะ เดือนไหนจะพอเดี๋ยว หัวกบนี่ มันไม่ได้ว่าพูดนะผู้ชมครับหัวกบนี่ ตอนบาดเดียวจะได้เท่ขึ้นครับ ไป ดึงเอาลงลึกๆลงลึกๆให้มันดึงข้างใต้มันข้างยามันดึงข้างใต้ไป ค่อยๆลงไปละ เพราะว่าข้างยามันไปแห้งบ่ได้ จะเป่าเอาลงลึกๆเอาลงลึกๆลงจะเป่าก็จะเป่ามา จับขึ้น
แต่ว่าคุณหัว
จะเป่า ไป
เขาอาค่ะ
ไปหาหมาบักทะโล นอนหาเอาลงลึกๆ
ยังไม่ค่อย
ไปนี่ เดี๋ยว ละ ระยะที่สอง เดี๋ยวเศร้าครับ เราคนยังบอกกันบ้านเข้าใจ เราเข้าใจยังไงดีการซ่อม หัวกินแบบไร เอาจับดิ ไล่มากครับ ไล่ทิ้งเนี่ยครับมา เดี๋ยว ไล่มาแบบนี้ ไล่มา ไล่มาไล่มาไล่มา เอามาทางนี้ครับ เอากับ20ใบใหม่ออก มันจะบอก20เศร้าไหม เศร้าไหม ผมใส่หน่อยหนึ่งนะ ก็บอกจะใส่แห้งมันถือ อันนี้ห่วงหน่อยนะครับแซ่บครับ พี่น้องครับ แซ่บครับเด้อ สะออนครับ เอาขึ้นกันที่พ่อกินนี่ซื้อนั่น สอนอิ่มนึงได้บาทเดียวได้แหลกก็พ่อกินแล้วเนาะ อันนี้ก็สอนเพื่อที่พี่น้องไปซื้อ เพื่อไปฝากยายน้ำ ฝากแม่ป้อมน้ำ พวกเราอยู่ไกล เราบ่มายามจักเสียแม่ป้อมก็ได้
สั่งน้ำแข็งไปได้อยู่เลยนะ
ฮะ ไหน
ไปสั่งน้ำแข็ง
เอาไปเอากระป๋อง
ไม่เอาไม่
เอาขึ้นมาทั้งพี่
ไม่
เอาขึ้นมาทั้งพี่ เดี๋ยวพอแล้วล่ะตอนนั้นไปแล้ว
ตอนนี้เรื่องกันนี้
เอาไหม ไปให้ยายน้ำ ยายเราปฏิขอหมกคือกันแล้วเราสั่งอยู่
สั่งหลายรอบ ผมหลายอยู่เลย ไต่ไม่ต้องหัวกบได้ทั้งไต่
อันนี้มันเอาหัวกู้ซื่อๆ เอา
บ่แม่นหวยไต่หวย
หัว เอามาพุ่งหัวคุณปะ
บ่ก่อนเอาอีกบาทไม่ใช่บาท
แม่นบ่ มันคือการเอาบุรุษยังมาเอามาอีก บ่เคยเห็นเด้ที่กิน แห้งได้หลายก็ว่า ได้หลายก็ว่า นี่ละ อีสาน บ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่เดิม เอาหน้าสู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไร่บ่ได้เศร้า มวนเอ้ย มวนเสียง กบ โอ้ย เกือบกว่าอีเสร็จละ เอ้า ตกลง อุ้ย ติดปากผู้ดี ได้หลายก็หลายก็
โหดได้ไปดู เพราะมันบอกโหด อีกบาท
อุ้ยมืนไหม ดึงเอาเกินไปนี่ดึงไปดึงไปดึงกันนี่ละ ดึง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  มืน บาดมันพอยังไงกันเนี่ย
อีกบาทหนึ่งเต็มถังสี
เอาละเพียงพอละ
พอละ
พอละ
มาสอนอยู่นี่2 บาทเต็ม เดียวบ่เต็ม
ครับพี่น้องครับเพิ่งไปกัน สอน3 บาทครับ บ้านเฮาเนี่ยสอนจะบ้านเฮา มุดดังลงในประกอบมาเลยจังเสื้อสีแดงหมก อันนี้สอน3 บาทครับ ที่เตรียมถังแล้วครับผู้ชมครับ <laughs> ที่ว่าผมบ่พูดว่าแม่นนี่ครับ นี่ ของจริงครับเดี๋ยวของจริง นะครับพี่น้องครับ ของจริงของแท้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่แหละที่บ้านผมนี่แหละพี่น้องครับ กินหมวกหกมา พยายามกันครับ
โควิดไล่ได้เลยนะ
นะ โควิดอะไรก็ล้มถล่มตาไปทั่วนะ สิ้นสุดการเดินทางมื้อนี้
มีรุ่นเดียวทางไงกว่านี้มาก
ที่หน่อไม้ก็ได้แล้วครับ หน่อไม้ก็ได้แล้วหมากไฟก็ได้แล้ว หมากชมพู่ก็ได้แล้ว หมวกก็ได้แล้ว ไอ้นี่ก็เฮาก็เฮ็ดดีๆแล้วก็เอาอัด ถัง ใส่น้ำแข็ง ให้แม่ป้อม เราเสียกินอะไรกันเรื่องของเรา เป็นหอดซุ่มบ่มีนะซุ่มพี่น้องบ่มีนะครับ นะครับพี่ เดี๋ยวว่าห้วย เย้ เนี่ยนะเนี่ย หากินเป็นบ่นอนั่นนะลองเบิ่งครับ วิถีชีวิตผมรู้เบิดครับพอสิจับอึ่งจับกบครับ ในช่วงระยะหลังๆผมบ่เฮ็ดผม ตาบ่ดีปานไหน ครับพี่น้องครับ
ย่านไม่เป็นตะปา
ฮะ
รับอึ้งย่านไม่เป็นตะปา
นี่จะปาดพื้นก็ น้องใหม่นี่ก็ได้เลย อันนี้ต้องไม่สมอีกจะได้ว่าง3 ปี
เห็นนี่บ่
4 ปีถึงที่ นะ
บอกมาสอนนะ
<laughs> ครับพี่น้องครับ
แม่มาสอนในอยู่บ้าน
ก็หวังที่สุขภาพดีก็จะเป็นของพี่ของน้องกันแล้วกันเด้อ
นี่ไว้ โอ้มันอยู่แล้ว
ฝากไว้สำหรับผลิตภัณฑ์ของใหญ่หนาย่าน
ไม่อุดมทรัพย์
กับพวกที่เป็นโรคลิ้นที่ดวงทวารครับ กินดีไทยบ่ได้ครับ
ลุงปู่แม่
กินดีขี่ยาก ฝากไว้สำหรับสมุนไพรของใหญ่หนาย่าน
10 บาทได้ซ้ำเนี่ย
มีปัญหาเรื่องนี้สอบถามโทรศัพท์ 086-230-8794 ครับ 086-230-8794 พี่น้อง
งานข้าวสอง
สอนหวกเลยเดี๋ยวคู่สังหนึ่งครับ
2 บาท ได้ทั้งเลยล่ะ